เจี๊ยบ พิจิตตราสุดอาลัย สูญเสียคุณยายอันเป็นที่รัก หลังรักษาในโรงพยาบาลนานกว่า 2 ปี เจี๊ยบ พิจิตตราสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต เฝ้าดูแลข้างๆ จนลมหายใจสุดท้าย หลังเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนานกว่า 2 ปี นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตของเจี๊ยบ พิจิตตรา หลังเจ้าตัวได้สูญเสียคุณยายลำไย อันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับท่ามกลางกำลังใจสำคัญจากสมาชิกทุกคนภายในบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเจี๊ยบ พิจิตตราที่เฝ้าดูแลเคียงข้างคุณยาย จวบจนวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ ขณะเดียวกันบอยอนุวัฒน์นักร้องชื่อดัง สามีของเจี๊ยบ ได้โพสต์ภาพบรรยากาศภายในงานพิธีรดน้ำศพของคุณยายลำไย ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความอาลัยถึงว่ากราบลาคุณยายลำไย ผู้ที่เลี้ยงดูและเป็นผู้ให้ที่เป็นแบบอย่างให้ทั้งคุณแม่ ครอบครัวและเจี๊ยบ ได้ดำเนินตามอย่างที่คุณยายได้กระทำเสมอมา ขอแสดงความเสียใจแด่ครอบครัวสิริเวชพันธ์อย่างสุดซึ้งด้วยความอาลัยยิ่ง พร้อมกันนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรม อัญเชิญน้ำหลวงอาบศพพระราชทาน คุณยายลำไยสิริเวชพันธ์ คุณยายของเจี๊ยบ พิจิตตรา หลังจากที่คุณยายลำไยได้รับการดูแลของแพทย์เป็นเวลา 2 สัปดาห์ ได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคชราในวัย 94 ปี เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม ณ โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรี และในส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพจะมีขึ้นในวันที่ 13 สิงหาคมนี้ ยังคงความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวผู้วายชน อย่างไรก็ตามเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียในครั้งนี้กันอย่างต่อเนื่อง